ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ สามเครื่องรางกันผีใช้ได้ผลดีเป็นที่สุดมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน สำหรับความเชื่อเรื่องผีหรือสิ่งลี้ลับนั้น เรียกได้ว่าอยู่คู่กับคนไทยเรามาช้านาน และเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ เช่นเดียวกับบางคน ที่กลัว แต่บางคนก็ไม่กลัว แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ด้วยความลี้ลับนั้น เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์เรามาตั้งแต่โบราณ ในอดีตจึงคิดค้นหาเครื่องรางกันผี มาเพื่อพกไว้เพื่อความอุ่นใจ และเป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งเชื่อกันว่า เครื่องรางกันคุณไสย กันภูตผีปีศาจ ช่วยปกป้องเราจากภัยอันตราย และสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะในอดีตนั้นมีปรากฏการณ์หลายอย่างที่หาคำอธิบายได้ยาก จากทางวิทยาศาสตร์ คนโบราณจึงมีคำเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ และสิ่งอาถรรพ์ต่างๆ เครื่องรางกันผีจึงเปรียบเสมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆ ก็ยังทำให้อุ่นใจได้ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเอง กระทั่งในปัจจุบัน แม้ว่าเราจะมีคำตอบให้กับสิ่งลี้ลับในอดีต แต่ก็ยังมีหลายคนที่เชื่อเรื่องเครื่องรางเหล่านี้ และพกพาไว้เพื่อความสบายใจ ซึ่งวันนี้ทางเราจะพาท่านไปรู้จักกับสามสุดยอดเครื่องรางกันผี ที่เชื่อถือกันมากที่สุด ถึงพุทธคุณ ว่าผีเจอเมื่อไหร่ เป็นต้องหนีกระเจิง ไม่กล้าเข้าใกล้ผู้ที่พกเครื่องรางเหล่านี้ จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณ หรือเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย โดยท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา ประทับทางทิศเหนือ มีอสุรกายและภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ว่ากันว่าอาณาเขตของท้าวเวสสุวรรณที่ปกครองนั้น ใหญ่มหาศาล ความเชื่อกันว่าผู้ใดห้อยบูชาท้าวเวสสุวรรณ จะบังเกิดโชคลาภ และความร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชง เสริมปีชง เทพแห่งปีชง ป้องกันภัยทั้งจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ป้องกันวิญญาณภูตผีต่างๆ ทำให้วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้น ไม่กล้ามาทำอันตรายใดๆ ให้กับผู้ที่ถือครอง เพราะภูตผีปีศาจ ยักษ์ เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ คนมีลูกเพิ่งคลอด หรือมีเด็กเล็ก มักนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับ โดยมีความเชื่อว่า ภูตผีปีศาจจะไม่กล้ามารบกวนเด็ก ท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเอง จึงแนะนำคนที่มีลูกอ่อนลูกเล็ก หากชอบร้องไห้ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอน เหมือนมีอะไรมารบกวนเด็ก และยังสามารถป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้อีกด้วย สำหรับคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวร ตามคาถาบูชาดังต่อไปนี้ สำหรับคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวร บูชาประจำวัน ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วย อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สอง เบี้ยแก้ เป็นเครื่องรางที่นิยมกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ สร้างมาจากเบี้ยจันทร์ ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่ง ทำการบรรจุประหลอดเอาไว้ภายใน แล้วปลุกเสกด้วยคาถาอาคม เพื่อให้เกิดอานุภาพ ป้องกันภูตผีปีศาจ แก้อาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำ โดยเบี้ยแก้ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก คือเบี้ยแก้สายวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ได้แก่เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว และยังมีเบี้ยแก้หลวงปู่รอด วัดนายโรง กรุงเทพมหานคร ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เช่นเดียวกัน เนื่องจากเป็นการสร้างตามตำราโบราณ และมีความละเอียดทุกขั้นตอน ทำให้เกิดประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะการป้องกันภูตผี และขับไล่ในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สำหรับเบี้ยแก้ของหลวงปู่เจือ หลวงพ่อเพิ่ม หลวงปู่เจือ หลวงปู่รอด ในยุคต้นนั้นถือว่าหาได้ยาก และราคาค่อนข้างสูง แต่ก็ยังมีเบี้ยแก้ในยุคหลังๆ ซึ่งก็ยังมีประสบการณ์ และเป็นที่นิยม เช่นเบี้ยแก้หลวงพ่อสืบ วัดสิงห์ จังหวัดนครปฐม เบี้ยแก้พระอาจารย์สำราญ วัดสง่างาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เบี้ยแก้หลวงพ่อเสียน วัดมะนาวหวาน จังหวัดอ่างทอง เบี้ยแก้หลวงพ่อส่ง วัดศาลาดิน จังหวัดอ่างทอง เบี้ยแก้หลวงพ่อตี วัดหูช้าง จังหวัดนนทบุรี เป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นที่ยอมรับด้านประสบการณ์ และมีอานุภาพแรง กันผีสางคุณไสยมนต์ดำได้ดีเช่นกัน สาม มีดหมอ ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่มีสรรพคุณหลากหลาย ทั้งปกป้องเราจากผีปีศาจ และยังเป็นเครื่องรางกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆ เพราะมีดหมอถือเป็นมีดที่ผ่านการปลุกเสกมา เกจิอาจารย์ผู้มีความรู้ การสลักลงอักขระเลขยันต์ทำให้มีอำนาจเข้มขลัง ทั้งการปลุกหรือสะกดผี โดยความเชื่อของไทยนั้น มีดหมอจากเกจิดัง มีหลายที่มา ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ หรือมีดหมอหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ เป็นต้น ปัจจุบัน มีดหมอ ถือเป็นเครื่องราง เฉพาะทางที่ไม่ค่อยได้เห็นทั่วไปมากนัก แต่ก็ยังมีผู้นิยมพกมีดหมอ เพื่อป้องกันคุณไสยมนต์ดำ และภูตผีต่างๆ และนี่ก็คือ สามสุดยอดเครื่องรางกันผีคุณไสยมนต์ดำ พกติดตัวไว้ ผีเห็นเป็นต้องหนีกระเจิง เครื่องรางเหล่านี้จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ที่มีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับ หรือหวาดกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น ให้รู้สึกอุ่นใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้เช่นกัน อย่างน้อยก็คอยเตือนสติให้เราไม่ประมาทในการดำรงชีวิต และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ สามเครื่องรางกันภูตผีปีศาจ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา